สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวบ้านก๋วยเตี๋ยวกะลาซอยวัดลาดปลาดุกนะ เป็นไงไปดูกัน อันนี้บริเวณรอบร้านก็จะเป็นทุ่งนานะ เป็นก๋วยเตี๋ยวกะลาอยู่ในทุ่งนา ร้านตั้งอยู่ตรงแถวคลองประปาในซอยวัดลาดปลาดุก เมนูของร้านนี้ก็จะเป็นหมูน้ำตก เกาเหลาหมูเนื้อน้ำตก ลวกจิ้ม หมูสะเต๊ะ ลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็น้ำดื่มก็จะเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่า น้ำเก๊กฮวยเพื่อนๆลองทานได้ อันนี้เราซื้อมาระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนะ เป็นสาคูไส้หมูกับผักสด แล้วก็น้ำดื่มที่เราสั่งไปก็เป็นเก๊กฮวยแก้วใหญ่ๆนะ แก้วละ 15 บาท เพื่อนๆลองไปชิมดูได้นะ ที่บ้านก๋วยเตี๋ยวกะลา วัดลาดปลาดุก อันนี้นักชิมเราชิมแล้วระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวช้านิดนึงนะ เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ชมบรรยากาศไปก็โอเค น้ำเก๊กฮวยก็หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก ส่วนอันนี้เป็นสาคูไส้หมูกับผักสด เขาทำแบบลูกใหญ่ๆนะคำโตๆ อันนี้นักชิมเราเอามาชิมโดยแบบห่อผักเข้าไปอ่ะโหยิ่งคำใหญ่เข้าใหญ่ดูดิ โอ้โหซัดเข้าไปทางตรง เน้นๆนักชิมเรา confirm ว่ารสชาติดีมากอร่อย เนี่ยยกนิ้วให้เลย เพื่อนไงก็ลองไปชิมดูได้นะ แต่ความอร่อยเราไม่เท่ากัน ยังไงก็ผ่านไปแถวนั้นลองไปแวะชิมดู บรรยากาศดีอะร้านเนี้ยเราชอบเลย ส่วนนี้เมนูพระเอกของร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะเราสั่งมา แล้วก็มีกากหมูลวกจิ้มหมู กากหมูสั่งมา2ชามเลย ก็รสชาติก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นรสชาติกลางๆนะรสชาติกลางๆ ใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มอะไรก็ปรุงเพิ่มได้ตามรสชาติที่ตัวเองชื่นชอบ แต่ที่เราชอบก็คือตัวลูกชิ้นนะเราว่าลูกชิ้นเขาแบบ ลูกชิ้นเขาดีอ่ะ ไม่ใช่แบบแป้งเยอะอะไรเงี้ยเนี่ยแบบลูกชิ้นหมูเขาเด้งๆเลยเพราะว่าเราก็สั่งมาให้หลานทานด้วยหลานเรามันเป็นแบบลูกชิ้นปิ้งอ่ะถือว่าโอเคเลย ส่วนนี้เป็นกากหมูนะเขาทอดใหม่ๆชิ้นใหญ่ๆโหแบบกรอบมากอ่ะทานกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่แบบถือว่าฟินเลยอ่ะเป็นเมนูที่พลาดไม่ได้นะ ชามแค่หลักสิบเองก็เพื่อนๆไปก็อย่าลืมสั่งแล้วกันกากหมูเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัวลวกจิ้มนั้นนะเขาก็ลวกมาค่อนข้างโอเคนะโดยเฉพาะในส่วนของตับขนาดนักชิมของเราไม่ค่อยชอบทานตับเท่าไหร่ก็ถึงกับเอ่ยปากชมว่าเขาลวกมาดีอะมันแบบกำลังเด้งๆนุ่มๆเลยไม่ลวกแบบไม่แข็งเกินไปถือว่าโดยรวมแล้วก็อยู่ในกลางๆนะโอเคเพื่อนๆผ่านไปแถวนั้นก็ลองไปแวะชิมได้นะครับบ้านก๋วยเตี๋ยวกะลาซอยวัดลาดปลาดุกยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ